ความลับแห่งป่าลึก กลางป่าใหญ่ที่มืดมิดและเต็มไปด้วยความลึกลับ มีตำนานเกี่ยวกับเสือสมิงที่ถูกเล่าขานมาตั้งแต่สมัยโบราณ เสือสมิงเป็นสัตว์ที่มีความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ และมีพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว ผู้คนที่หลงเข้าไปในป่าลึกนี้มักจะไม่เคยกลับมา และความลึกลับของเสือสมิงก็ยิ่งเพิ่มความน่ากลัวขึ้นไปอีก วันหนึ่ง คณะสำรวจจากกรุงเทพนำโดยนักวิจัยชื่อดร.เอก ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจป่าลึกนี้เพื่อศึกษาความลึกลับและตำนานของเสือสมิง คณะสำรวจประกอบด้วยดร.เอก อาจารย์แอนนา นักชีววิทยา และช่างภาพชื่อเจมส์ พวกเขาเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าลึก ชาวบ้านต่างเตือนให้พวกเขาระวังและไม่ให้เข้าไปในป่าลึก แต่ดร.เอกมั่นใจว่าเขาจะสามารถค้นพบความลับและพิสูจน์ว่าตำนานเสือสมิงเป็นเพียงเรื่องเล่าที่ไม่มีความจริง พวกเขาเริ่มต้นการสำรวจในยามเช้า ป่าลึกนั้นเต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่และเสียงสัตว์ป่าที่ดังขึ้นเป็นระยะ ความมืดของป่าทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนถูกเฝ้าติดตามอยู่ตลอดเวลา คืนแรกในป่าลึก คณะสำรวจตั้งแคมป์และพักผ่อน ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งล้อมกองไฟและพูดคุยกัน พวกเขาได้ยินเสียงคำรามที่ดังมาจากที่ไกลๆ ดร.เอกมั่นใจว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของเสือ แต่เจมส์กลับรู้สึกว่าเสียงนั้นไม่เหมือนเสียงเสือธรรมดา ในคืนนั้น เจมส์ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าที่เดินใกล้เข้ามา เขามองออกไปนอกเต็นท์และเห็นเงาของคนที่เดินไปมาในความมืด เจมส์คิดว่าอาจเป็นชาวบ้านที่เข้ามาในป่า แต่เมื่อเขาออกไปสำรวจ เขากลับพบว่ารอบๆแคมป์เต็มไปด้วยรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ที่มีลักษณะเหมือนเสือ เจมส์ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและเล่าเรื่องราวที่เขาเห็นให้กับดร.เอกและอาจารย์แอนนาฟัง พวกเขาตัดสินใจที่จะสำรวจเพิ่มเติมและติดตามรอยเท้าเหล่านั้น พวกเขาพบรอยเลือดที่เป็นทางยาวและพบกับซากของสัตว์ที่ถูกกัดแทะอย่างโหดร้าย ดร.เอกเริ่มรู้สึกถึงความน่ากลัวของป่าลึกนี้ ในคืนถัดมา คณะสำรวจได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากทิศทางหนึ่ง พวกเขาตัดสินใจที่จะไปสำรวจและพบกับชาวบ้านคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายอย่างสาหัส ชาวบ้านคนนั้นกล่าวว่าเขาถูกเสือสมิงทำร้ายและกำลังจะตาย ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต เขาเล่าเรื่องราวของเสือสมิงที่เคยเป็นมนุษย์แต่ถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์เพราะการกระทำชั่วร้ายของเขา ดร.เอกและคณะสำรวจเริ่มเข้าใจว่าตำนานเสือสมิงอาจมีความจริงซ่อนอยู่ พวกเขาตัดสินใจที่จะค้นหาคำตอบให้ได้ ในคืนนั้น ดร.เอกนั่งอยู่คนเดียวที่แคมป์และพยายามรวบรวมข้อมูลจากสิ่งที่พบ เขาได้ยินเสียงฝีเท้าที่เบาๆและรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังเฝ้ามองเขาอยู่ ทันใดนั้น เงาของเสือสมิงปรากฏขึ้นในความมืด ดวงตาของมันเปล่งแสงสีแดงและมีความรู้สึกถึงความเกลียดชังที่ส่งตรงมายังด็อกเตอร์เอก เสือสมิงกระโจนเข้ามาทำร้ายด็อกเตอร์เอก แต่เขาหลบได้ทันและยิงปืนใส่มัน เสือสมิงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและหนีหายไปในความมืด ด็อกเตอร์เอกและคณะสำรวจตัดสินใจที่จะตามหาเสือสมิงและหาทางยุติคำสาปนี้ พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในป่าและพบกับถ้ำที่เต็มไปด้วยกระดูกและซากสัตว์ตอ ภายในถ้ำนั้น พวกเขาพบกับหญิงชราที่มีลักษณะเหมือนแม่มด เธอเล่าว่าเสือสมิงเป็นชายที่เคยทำร้ายและฆ่าคนในหมู่บ้าน เขาถูกสาปให้กลายเป็นเสือสมิงและต้องทนทุกข์ทรมาน หญิงชราให้คำแนะนำว่าการยุติคำสาปต้องทำพิธีสวดมนต์และใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ ด็อกเตอร์เอกและคณะสำรวจตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำ ในคืนสุดท้าย พวกเขาทำพิธีสวดมนต์และใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ทำร้ายเสือสมิงเมื่อมันปรากฏตัวขึ้น เสือสมิงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและกลายร่างกลับเป็นมนุษย์ ชายคนนั้นขอให้อภัยและขอให้วิญญาณของเขาได้พบกับความสงบสุข ด็อกเตอร์เอกและคณะสำรวจรู้สึกถึงความโล่งใจที่สามารถยุติคำสาปและช่วยวิญญาณของชายคนนั้นได้ เมื่อพวกเขากลับไปยังหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างรู้สึกโล่งใจและขอบคุณที่พวกเขาสามารถยุติคำสาปเสือสมิงได้ หมู่บ้านกลับมามีความสงบสุขอีกครั้ง และตำนานเสือสมิงกลายเป็นเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดต่อไป เรื่องราวของเงาเสือสมิง ความลับแห่งป่าลึก จะเป็นตำนานที่เล่าขานต่อไปในหมู่บ้าน ความกล้าหาญของด็อกเตอร์เอกและคณะสำรวจจะไม่มีวันถูกลืมเลือน และวิญญาณของเสือสมิงจะได้พักผ่อนในความสงบสุขตลอดกาล